สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel มาพบพ้อกันอีกแล้วในช่วงเช้าๆ ค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่กะสิได้มารีวิวในบ้านเนาะค่ะเนาะ มีน้องคนหนึ่งขอมา แล้วกะพี่นี่กะสิรีวิวให้ทุกทุกคนที่เป็น FC ของพี่นี่ได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ว่าบ้านหลังนี้ที่พี่นี่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยมือน้อยๆ ของพี่นี่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็สิได้นำเสนอเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ออกแบบเองหมดเลยค่ะ ห้องครัวเนาะค่ะเนาะ ห้องครัวเนี่ย ครัวอเมริกันเพิ่นเอิ้นเนาะ พี่นี่ก็ออกแบบกับสามี แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วตอนนี้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดแล้วค่ะตอนนี้ นี่ แล้วบัดนี้สามารถสิออกไประเบียงบ้านได้เนาะค่ะเนาะ บ้านพี่นี่สามารถสิออกไประเบียงบ้านได้ รีแลกซ์ตอนอยากนั่งอยู่นี่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ อยากนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ มันสิเป็นคล้ายๆ กับว่าโต๊ะกินข้าวค่ะ เวลาแขกมาหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เวลาแขกมาหลายๆ พี่นี่ก็สิจัดให้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือหน้าบ้าน ระเบียงบ้านหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิออกมาของสวนดอกไม้ข้างหน้าบ้านด้วยค่ะ นี่คือสวนดอกไม้อยู่หน้าบ้านของพี่นี่เนาะค่ะเนาะ จ้า แล้วก็พี่นี่สิพาเข้าไปเบิ่งห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ห้องน้ำพี่นี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะห้องน้ำของพี่นี่กะอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ กะสีรกๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ห้องน้ำพี่นี่ค่ะ จ้ะ ห้องน้ำก็เบิ่งพอเผินๆ เนาะค่ะเนาะ อย่าเบิ่งคักเด้อจ้ะ อย่าเบิ่งคัก เพราะว่าพี่นี่บ่ได้ทำความสะอาดปานใดเนาะค่ะเนาะ แล้วการพี่นี่สิพาไปเบิ่งห้องนอนเนาะค่ะเนาะ ห้องนอนของพี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือห้องนอนของพี่นี่ค่ะ จ้า นี่ล่ะ ห้องที่พี่นี่ออกแบบด้วยตัวเองค่ะ เอาลิ้นชักคือเปิดอยู่จ้ะ ไผมาลักอีหยังของพี่นี่เนาะบัด จ้ะ ห้องนอนพี่นี่ก็สิมีโทรทัศน์จอใหญ่ๆ ไว้ให้สามีเพิ่นรีแลกซ์ในตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะ ตอนกลางวันค่ะ นี่ค่ะ อันพวงมาลัยนี่ไปภูเก็ตมีผู้ให้พวงมาลัยพี่นี่ก็เลยเก็บไว้เป็นแห้งๆ จ้ะพี่น้อง เอาเฮ็ดแห้งไว้เนาะค่ะเนาะ แฟนพี่นี่เพิ่นสิมักเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่นสิเบิ่งหนังอยู่ตรงนี้ แล้วเพิ่นสิฉายออกมาในจอใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ห้องพี่นี่ค่ะ 4 ครึ่งคูณ 5 ค่ะ ห้องพี่นี่ค่ะ เพราะว่าพี่นี่ก็เฮ็ดใหญ่เติบอยู่เนาะค่ะเนาะ เนื้อที่มันหลาย เนื้อที่มันหลายค่ะ เดี๋ยวยุงเข้าบ้านพี่นี่ค่ะ อันแฟนพี่นี่เป็นคนนับถือศาสนาพุทธเด้ค่ะ แฟนพี่นี่เป็นคนนับถือศาสนาพุทธ เดี๋ยวพี่นี่สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่นี่สิพาไปเบิ่งห้องพระของลาว ลาวเฮ็ดไว้ 32 ตารางเมตรค่ะพี่น้องค่ะ แฟนพี่นี่เฮ็ดไว้ 32 ตารางเมตรค่ะ จ้ะ อยู่ตรงนี้ล่ะจ้ะ นี่คือห้องพระของสามีของพี่นี่ค่ะ ลาวสินั่งสมาธิจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะหม่องนั่งสมาธิลาว พี่นี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อจ้ะ แม่นอีหลี นี่เนาะค่ะเนาะ ลาวสินั่งสมาธิตรงนี้ค่ะ นี่แหละคือหม่องลาวนั่งสมาธิ ลาวก็สิเอาขาหย่อนลงพื้นนำค่ะ แต่ว่าพี่นี่เอาเทิร์นกันไว้ เพราะว่าพี่นี่ต้องทำความสะอาดค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ อันห้องพักอันของลาวค่ะ ลาวสิปฏิบัติธรรมค่ะพี่น้องค่ะ ลาวสิมีโอกาสปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ พี่นี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อจ้ะ นี่ล่ะ ลาวสร้างไว้แบบว่า ออกแบบเนาะค่ะเนาะ ออกแบบ 32 ตารางเมตร พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้ใหญ่อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง นั่น ซ้ำสองห้องนอนค่ะพี่น้อง จักเฮ็ดไว้หยังใหญ่กะดอกกะเดี้ย <laughs> จ้ะ เอาให้เฮามาเบิ่งมุมของห้องรับแขกใหม่เนาะค่ะเนาะ ห้องรับแขก ห้องรับแขกพี่นี่ก็สินั่งอยู่ตรงนี้ล่ะจ้ะ พี่นี่ก็สินั่งอยู่ตรงนี้ ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ ถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็มีความสุขในการอันเฮ็ดวิดีโอ เพราะว่า FC มีความเมตตา พี่นี่ได้เฮ็ดคลิป เพราะว่าพี่นี่มีความสุขในการเฮ็ดคลิป เพราะว่า FC ให้ความเมตตาในการชมเนาะค่ะเนาะ จ้า พี่นี่ก็สิมีภาษาฝรั่งเศส เขาสิเอิ้นว่า couloir couloir คือทางที่เดินออกไปข้างนอกค่ะ อันนี้คือห้องรีดผ้าของพี่นี่ค่ะ อันนี้คือห้องรีดผ้า แต่เป็นห้องนอนพร้อมจ้ะ เวลาแขกมาหลายๆ ก็สิเป็นห้องนอน เป็นห้องเก็บผ้าพี่นี่ค่ะ ห้องเก็บเสื้อผ้าพี่นี่เนาะค่ะเนาะ ห้องเก็บเสื้อผ้าพี่นี่ แล้วก็บ่มีเฟอร์นิเจอร์หลายเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านพี่นี่ เพราะว่าแฟนพี่นี่บ่มัก แฟนพี่นี่บ่มักเฟอร์นิเจอร์หลาย เพราะว่าสิเฮ็ดให้บ้านรก ลาวว่าจั่งซี้ ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมี ก็มีตู้หม่องนี้ของสามีค่ะ เบิ่งกระเป๋าด้วยค่ะ กระเป๋าอันเดินทางเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น กระเป๋าเดินทาง พี่นี่ก็สิได้ใกล้เอาได้เอาลงแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเสื้อผ้าของสามี มีแต่โตแพงๆ ของลาวพี่น้องค่ะ เสื้อของลาวมีแต่โตแพงๆ พี่นีบ่ได้เว้าเล่น มีแต่ราคาพันสองพันขึ้นไปเด้จ้ะ นี่ เสื้อผ้าลาว ลาวจัดไว้ดีๆ พี่นีบ่ได้รีดผ้าให้สามีเด้ค่ะ พี่นีบ่ได้รีดผ้าให้สามี ลาวรีดเอง ทุกอย่างลาวรีด เขารีดเอง เขาไม่ได้ใช้พี่นีนะคะ นี่จ้ะ มีแต่เสื้อราคาแพงๆ ของลาวจ้ะ พี่นีก็มีความสุข <laughs> ในการนั่นรีวิวค่ะพี่น้อง นี่ก็ห้องนี้คือห้องรีดผ้า แต่ว่าก็สามารถนอนได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือห้องเวลาลูกมา เวลาลูกพี่นีมาแต่สวิตเซอร์แลนด์ เขามีสามีมา เขาก็เข้าห้องนี้ค่ะ เข้าห้องนี้ค่ะพี่น้อง เขาสิเข้าห้องนี้มานอนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือห้องนอนของลูกสาว เวลาลูกสาวพี่นีมาเนาะค่ะเนาะ นี่ ปานโรงแรมพุ้นเด้จ้ะ ปานโรงแรมพุ้นเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นจั่งใด ถ่ายอันติ่งแฮงบ่จ้ะ ค่ะ ค่ะ เป็นห้องอันเวลาลูกสาวมา เพิ่นก็สิได้นอนนี่ค่ะ แล้วก็อันตอนกลางเว็นค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเฮ็ดกับข้าวพี่นีก็สิมาเฮ็ดตรงนี้ค่ะ พี่นีสิมาเฮ็ดกับข้าวตรงนี้ นี่ค่ะ ครัวข้างนอกค่ะพี่น้อง ครัวข้างนอกออกแบบแบบไซส์ตัวเอง ไซส์ของพี่นีค่ะ ไซส์น้อยๆ ค่ะ นี่ก็หม่องกินข้าวค่ะ นี่หม่องกินข้าวตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ พี่นีก็กินข้าวตอนเที่ยงตรงนี้ เห็นบ่น้อจ้ะ มันคือเป็นมืดๆ จ้ะ พี่นีสิกินข้าวตรงนี้ อาหารเที่ยงพี่นีสิกินตรงนี้ค่ะ จ้ะ แล้วการพี่นีสิมารีวิวในห้องออกกำลังกายนำเนาะค่ะเนาะ ห้องออกกำลังกายพี่นีออกกำลังกายมื้อละ 2 ชั่วโมงค่ะ มาเบิ่งนำพี่นีจ้ะ นี่หม่องออกกำลังกายพี่นีค่ะ 8 คูณ 6 ค่ะพี่น้องค่ะ เบิดนี่ 8 คูณ 6 กับอันมีห้องน้ำอยู่ข้างๆ นำค่ะ พี่นีอันออกกำลังกายอยู่ตรงนี้ พี่นีออกกำลังกายอยู่ตรงนี้ค่ะ เปิดไฟก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อยากรีแลกซ์อีหลี พี่นีก็มีหม่องร้องคาราโอเกะค่ะ นี่ พี่นีร้องคาราโอเกะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนาะ ค่ะ มื้อนี้อาจสิร้องเพลงอยู่จ้ะ เพราะว่ามื้อนี้พี่นี่หยุด งานสวนงานหยังพี่นี่ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว พี่นี่ว่ามื้อนี้สิร้องเพลงเพราะว่าหยังติ คอมพิวเตอร์มันบ่ได้เปิดโดนแล้ว ย้านมันเสียค่ะพี่น้อง ย้านคอมเสีย นี่ย้านคอมเสีย พี่นี่ก็สิอาจสิร้องเพลงมื้อนี้ค่ะ โอเคค่ะ งบประมาณก็บ่ต้องเว้าถึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ งบประมาณบ่ต้องเว้าถึง <laughs> เพราะว่าพี่นี่ใช้แต่วัสดุดีๆ เนาะค่ะเนาะ พี่นี่ทำงานมา 20 ปี แฟนซอยอยู่เศษ 1 ส่วน 10 เศษ 1 ส่วน 100 แฟนพี่นี่ซอยค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะกินข้าวของพี่นี่ ตอนนั้นไลฟ์สด ตอนนั้นถ่ายวิดีโอ พี่นี่ก็นั่งตรงนี้ หรือพี่นี่ก็ถ่ายอยู่ตรงพื้นตรงนี้ ก็สิมีโรแมนติกจักหน่อย มีต้นไม้ต้นหยังค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่นี่แหน่เด้อค่ะ พี่นี่ก็สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปสร้างสรรค์มาให้พี่น้องได้รับชมค่ะพี่น้องค่ะ จ้า FC ขอมาพี่นี่ก็จัดให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนนะคะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ ร่มอันที่เขาเล่นอยู่ทะเลเนาะค่ะเนาะ ร่มที่เขากางอยู่ทะเล Parasol Parasol ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่นีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ส่งรักส่งความห่วงใยทุกคน สวัสดีค่ะ